โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็มาเล่น no skin ปืนนะผมคือแบบ ทุก skin เนี่ยไม่ใส่มันเลยนะครับผมคือทุกปืนเลยนะครับผมไม่ใส่เลย และเพื่อนผมก็ไม่ใส่เหมือนกันนะผมก็คือไม่ใส่ทั้งตี้เลยนะผมมา4คนนะไม่ใส่ทุกคนเลย แล้วก็ผมก็เอาแอนดูมาทุกคนนะผมคือแอนดูร่าง2เป็นเซต skill โคตรถึกนะครับผมแล้วก็ไม่ no <laughs> ไม่ no แล้ววะไม่ใส่ skin ปืนก็คือ no skin ปืนนะครับผมก็ลงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เดิมที่ถนัดแต่ว่าเราจะไหวไหมเหมือนไม่มีคนนะ น่าจะไหวอยู่แหละ โอเค หาปืนก่อน เฮ้ยเข็มชุบเลยว่ะเอามาเลย XM8 no skin ยังไหวไหม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องมาลองเองดูก่อนนะ เหมือนจะไม่มีคนจริงๆนะไม่มีคนมาลงด้วยนะก็ฟาร์มชิลดิแถวนี้เนี่ย ฟาร์มชิลไปเลย เดี๋ยวผมต้องมาหาซื้อปืนสลิงก่อนนะเว้ย โอเค เอาปืนสลิงมา ได้ละทุกคนได้ละ ต่อไปก็ไปเมืองข้างหน้านะครับผมมาดีข้างเดียวไปเลย โอเคไป มีคนหรือเปล่าวะเมืองนี้ จะมีไหมวะ โอ้โหแล้วมีข้างบนนี้ มาดิ ยิงแล้ว อุ้ยสองตัวนี่ ตัวหนึ่ง ข้างบน นั่นไงอุ้ยมันมาอีกเพิ่มโอ้ยอะไรอ่ะ หลังอุ้ยหลังก็ยิงโอ้โหหมวกแตกเลย โอ้ยเกือบด้วงใจเย็นดิเพื่อน
ขอบคุณนะ
โหโคตรเจ็บเลยผม แต่บมันยิงมามันยิงมาผมดิตอนนี้ ผมอะ ร่วงครับผมหัวแตก ซ้ำก่อนโอเคสวย
Double kill.
ฝั่งนี้ยังมีเหรอ อุ้ย อยู่ข้างบน ชุบก่อนนะอุ้ยมันลงมา มาดิอุ้ย ไปไหนวะ ขึ้นมาก่อน เอ้าเข้ามาทำไมล่ะในนี้เนี่ยเฮ้ย อะไรวะ จะขึ้นข้างบน เอ้าใครเนี่ย อุ้ย เกือบแตกผมเกือบแตกตายไป เรียบร้อยโอเค
Triple kill.
ได้ 3คิวอ่ะ มันต้องมีอีกดิ อีกตัวนึงอ่ะต้องมีอีกตัวนึง หรือว่าเก็บหมดแล้ว มีตีนอุ้ยใครโอ้โหใครเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าเพื่อน เฮ้ย ผมนึกว่าเพื่อนจริงนะทุกคน ตกใจหมดเลย กูแตกเลยอะไรวะ คือโคตรงง มาตอนไหนวะ เอาเลยเพื่อน ยิงมันอุ้ยไม่ตาย จะถึกไปไหน ผมอะ มาดิมาดิอ้าวแล้วลนเหรอเพื่อนลนอะไรอ่ะ เรียบร้อยดิเก็บหมดตี้ ไหวชิว โอเคเพื่อนต้องชิวผมแล้วจังหวะนี้ โอเคโอเคเพื่อนตายสอง รวมผมก็เป็นสองคน มีเหรียญ500โอเคช่วยผมก่อนโอเคครับผมขอบคุณครับเพื่อน อ้าวแล้วเบอร์4โดนยิงข้างหน้าหรือเปล่าตรงไหน นั่นไง โอเคสวยดาวหนึ่ง มีอีกปะ หรือว่ามีตัวเดียว เดี๋ยวขึ้นมาวันนี้ โอ้โหแล้วขึ้นไม่ได้อะไรวะเนี่ย กูนี่ท้อเลย โอเค มันอยู่ไหนอีกหรือว่าหมดแล้ว มีปะ ไม่เห็นเลยนะ ยิงใครไม่ได้เลย ฝั่งนี้มีตัวเปิดตู้ไว้หรอ ไม่ได้เก็บของไปหมดแล้วนะดูทรงละ แถวนี้ มันมีตัวเดียวหรอเมื่อกี้อะไรวะ นึกว่าจะมีเยอะ ข้างหน้าซ้ายมือมีตัว นั่นไง ยิงไม่ได้ ตรงไอ้วอลเลย เอาเลยเพื่อน โอเค เอ้าอะไรอ่ะ ปืนสลิง ปืนสลิงย้อนกลับเมื่อกี้กูงงเลย อยู่ข้างใน นี่ไง อยู่นี่เหรอเอาไปกินก่อนเอาไม่โดนเหรอ โผล่มาเพื่อนมา ไม่โผล่ก็เข้าไปหาเลยโอ้สวยโทก็ยัดมาแตกเลย โอเค อุ้ยขวามือ นั่นไง เฮ้ยออกมาได้เฮ้ย อยู่ข้างหน้านะไปไหนละ
คิวคูลดาวน์อยู่
อยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลย อ๋อข้างหน้านู้นอุ้ยหลังก็มีหรอ ตรงนู้น เจ็บหนัก จะดาว ข้างหน้าก็มี เอาไปนู้นเพื่อนขวามือ มันมาฝั่งนี้ เพื่อนข้างบน มาดิ สวย ขอบคุณเพื่อนที่รับ damage ให้ เรียบร้อย
Quadra kill.
ตายไปดิ
ขอบคุณนะ
โอเค ตอนนี้มีของอะไรบ้างวะไม่มีอะไรเลย เอาพาราเฟลมาก็ได้น่าจะแรงกว่านะไม่มี skin ปืนเนี่ยน่าจะแรงดีแต่ว่ากระสุนมันน้อยไปนิดหน่อยนะพาราเฟลน่ะตอนนี้วงโคตรไกลเลยทุกคนตอนนี้ผมต้องรีบเข้าวงละผมกับเพื่อนต้องรีบเข้าวงละคือวงไกลจริงเว้ย คือแบบตอนนี้แบบอยู่แบบโคตรไกลเลยทุกคน แต่ว่าน่าจะเข้าได้แล้วล่ะเพราะว่าเราเคลียร์แล้วข้างหน้าไม่น่ามีนะ น่าจะไหวอยู่เข้าวงง่ายอยู่ อ้าวแล้วในโดรนมีในโดรนของคลังแสงทุกคนมีไว้ข้างหน้า ข้างหน้าเลย มาดิ มี mark ด้วย อ๋อตรงตู้ก็มีเหรอ ตรงตู้ก็มีคนว่ะ มาดิ เจ็บหนักไม่ดาววะ เข้าชาร์จเลยแบบนี้ มาดิ ไปไหนแล้วเอ้านี่เอ้านึกว่าโดดลงไปแล้วอะไรอ่ะ กูใครยิงโอ้โหกูล่วงเลย น่าชุบได้นะเพื่อนมันไอ้สวยเลย ต้องแบบนี้ดิวะเออ มันยิงผมไม่ได้เว้ย โอ้โหบอกเลยเกือบแตกผมเลยเกือบแตกอะเมื่อกี้ผมนึกว่ามันโดดลงไปแล้วนะ ผมนึกว่ามันโดดไปจริงเว้ยผมเลยวิ่งแบบนั้นอะ ไปไหนแล้วตัวข้างหน้า หายไปไหนแล้ว โอเคของแค่นี้จะพอนะ ขอแยกเข้าวงก่อนนะครับเพื่อน โอเครีบเข้าวงกันก่อนเลยดีกว่าเหมือนด้านหลังเบอร์3จะยิงคนอยู่หรือเปล่า ไหวปะเนี่ย เราต้องรีบเข้าวงก่อนเว้ยคือแบบ ยิ่งเข้าวงวงยิ่งหนี คือแบบโอ้โหทุกคนดูในแมปดิ วงบีบมาอุ๊ยข้างหน้า ข้างหน้าเลย เราอยู่ตรงไหนล่ะ ในนี้หรือเปล่า อยู่ข้างล่างหรือข้างบน มีปะ ไม่มีวะ โอเคประตูวับมา ไหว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 ชิว โอเคเราเข้าวงได้แล้วนะแต่ว่าวงก็บีบอีกแล้วทุกคน โอ้โหบอกเลยเล่นยากจัดอะคือแบบเราต้องวิ่งตามวงตลอดเลย ไม่มีคนว่ะแถวนี้ไม่มีคนลงใหม่ไม่มีคนบนหลังคามันน่าจะเข้าวงกันหมดแล้วนะเออมันจะไม่มีได้ไงวะ วันนี้ไม่มี โอเคต้องที่เข้าวงแล้วจังหวะนี้กระสุนปืนสลิงก็จะหมดแล้วเหลือ3 เมตรเอง เขาอุ๊ยข้างหน้า โดนไปล่วงหนึ่ง ไม่ตาย โอ้โหผมเลยตัวนั้นยิงก็แตก มันไม่มีเกาะหรือเปล่าวะ
Unstoppable!
ไปไหนนะ พันยาก่อน คือกระสุนปืนสลิงผมจะหมดแล้วต้องใช้แบบอะไรแบบไม่เปลืองทุกคน โอ้เพื่อนล่วงเหรอ วางไปได้ปะ วางไม่ได้ วางโอ๊ยเออวางนี้ก็ได้ วางไหนก็ไม่ได้เมื่อกี้ ข้างหน้ายิงกันยิงกัน ยิงไม่ได้ด้วย มันอยู่บนนั้นบนหอคอยมันจะสุดยอดมีตัว เดี๋ยวขับรถไป เฮ้ย โดนไป ไม่โดน โอ้โหมีหลังด้วยเหรอ โอ้โหไม่ใช่หลังดิมันอยู่ข้างบนอ่ะมันยิงผม มันที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่หลังตรงนี้เออนึกว่าข้างบนโอ้โหไม่ไหวเลยตัวหลังยิงไม่งั้นน่าจะไหวอยู่ที่แรกผมเปิดมาก็ไม่โดนด้วย ตอนนี้เหลือคนเดียวเหลือเบอร์4จะไหวไหมเหลือ13คนกับ3อีริมของเขา เหมือนจะไม่เห็นมีเหรียญ1,800ชุบได้พอดีเลย สวยๆเลยนะแบบนี้ ต้องแบบนี้เอา MVP ไปเลยครับ ต้องแบบนี้ดิ ขั้นชุบชีวิตขั้นสูงสุดเรามีปืนนะมีเกราะด้วย ลงแถวนี้น่าจะได้อยู่นะครับทุกคน มีตัวหรือเปล่าวะตอนนี้ผมได้มา6 kill 6 elim แล้วนะครับผม มันอยู่ไหนวะทุกคน ไม่ airdrop เพื่อนผมจะลงอยู่ลงตรงนี้ละกัน แถวนี้แถวนี้อุ้ยมีตัว อ้าวอยู่นิ่งๆดิเพื่อนขอยิงหัวหน่อย ออกไปแล้วไปไหนอะ ไปไหนวะ อ๋อมันปล่อยร่างเงานั่นไง ว้าไปดิ จะว้าใช่ปะ ใช่ โอ้ย อุ้ยสไน โอ้โหเอาผมเจ็บนี่ไงมาแล้ว ยิงมันเพื่อนมันเจ็บแล้ว สวย สวยเลย เอามันให้สุด เฮ้ยมันเหลือตัวสุดท้ายของตี้ซะด้วยไง นี่ไงเราเอาเรื่องจัด โอเค ฮิวให้ฮิวกัน ตอนนี้เหลือ10 คนเอ้ย7 คนแล้วรถอย่างไวเลยเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้เหลือผม2 คนไม่ใช่3 คน จะไหวไหมเนี่ยต้องไหวดิ ผมว่าผมอ้อมมาเล่นฝั่งนี้จะได้นะทุกคน อุ้ยระเบิด4ร่วง เรียบร้อยแล้วคนมีปืนของเราคนมีปืนชาร์จผมไม่มีปืนชาร์จดิทอมสันก็แบบเบาๆเนี่ยนะยิงท้ายเกมเนี่ยกระสุนก็นิดเดียวเนี่ย แต่ว่ามี snipe อยู่น่าจะยิงมันเจ็บได้อยู่เนาะ ตัวลงใหม่เมื่อกี้ มันเข้าไปแล้วเหลือ5 คนสุดท้าย อยู่ข้างหน้าเลยในบ้าน เดี๋ยวผมดีขึ้นไปบนหลังคานะ โอเคสวยอยู่ไม่เลย อุ้ยไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว snipe สวยๆเป็นไง snipe สวยๆไม่ต้องโคบก็ตายได้อะ เหลือตัวเดียวเพื่อนอยู่ด้านอยู่ตีนเนี่ยใต้ตีนเนี่ยตรงนี้แหละ คือมันอยู่ตรงนี้เว้ยรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนเรารีบ้าน คือมันอยู่ในนี้ทุกคนตัวสุดท้ายอ่ะ จะแชมป์เฉยเลยเอาดี ตอนนี้อยู่ดีจะแชมป์เฉย แล้วเอาเรื่องจัดเลยไง ออกมาดิเพื่อนโอเคผมมาละมาดีกว่าอยู่บนบ้านนี้ทุกคน มันไปไหนไม่ได้หรอกมันอยู่บนนี้แหละ เชื่อปะ เดี๋ยวมันก็เดินลงมา ผมมีสไนนะ มาดิ นั่นไง มาโอ้ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน โดน สวย แชมป์ทุกคนเกมนี้เอาเรื่องจัด ธรรมดาที่ไหน no skin เรายังแชมป์ได้ทุกคน ผมใกล้ขึ้น5 ดาวแล้วทุกคน บวก49ว่ะเฮ้ย จะขึ้นแล้วตอนนี้ได้ที่1ผมได้6 kill damage 3,300